พี่ๆมาเลือกกันเลยนะคะ นอนเย็นสบายมากนะคะ อันนี้จะเป็นแบบหลุมลึกนะคะล็อตนี้มีแค่10กว่าใบค่ะ รีบมาซื้อกันเลยนะคะร้านตั้งใจรวยพิษณุโลกค่ะ ใครผ่านจังหวัดพิษณุโลกอยากจะเข้ามาดูก็โทรหาร้านได้เลยค่ะ หาร้านไม่เจอพิมพ์ในพิกัด Google Map ค่ะ ตั้งใจรวยพิษณุโลกก็จะเจอร้านเรานั่นเองค่ะ น่ารักมากๆ คลิปนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อ่างแมวนะคะ ใครสนใจโอ่งแมวอ่างแมวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโอ่งแมวนะคะ มีหลายแบบเลย โอ่งกระต่ายนะคะ โอ่งหนูค่ะ มีค่ะมาเลือกเลยนะคะ